เรื่องที่มีเรื่องใช่ไหมครับพี่
เออ
ก็คือแบบว่าผมไปเล่นงานร้านกับกับพี่อีกสี่คนใช่ไหมฮะ
เออ
แล้วแบบว่าผมก็พูดผมก็พูดในวอลว่าแบบว่าเอ้ยมันมีปืนนะมันมีปืนระวังอะไรเงี้ยครับ
อืม
กับกับไฮโลอ่ะแล้วเขาก็บอกว่ามันเลยเหรอเฮียอะไรเงี้ยแล้วหม่ำก็พูดขึ้นมาว่าแบบผมจะพูดอะไรก็ได้สิทธิ์ของผม นะก็ตีนไปตีกันมา
อาตี๋สวัสดีครับ
ไม่ไปดีไปดีไปดี อะไรนะ
จากนั้นก็
เอาคุย
อะไรนะ
ตีกันไป
แล้วเหรอ
ตีนอะไรนะเอาใหม่ดิ
จากนั้นจากนั้นก็ตีกันไปตีกันมาเล่นงานร้านปกตินะครับ
อืม
แล้วพอผมตายหมดแล้วเขาก็แบบเหมือนบัฟด่าอะไรเงี้ยไม่แน่อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเหมือนเห็นลุกขึ้นมาแล้วเขาก็แบบยังด่าต่อผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
แล้วพอหมอมาหมอมาชุบอะไรเงี้ยเขาก็มาด่าแล้วเหมือนที่พี่ฝั่งเราก็ด่าสวนอะไรเงี้ยแล้วก็ด่าไปด่ามาแล้วเขาก็ว่าแล้วเขาก็แบบว่าแล้วผมก็พูดว่าแบบไอ้งานร้านเนี่ยมันมัน
อืม
เหมือนเหมือนมีเพื่อนคนนึงเนี่ยพูดขึ้นมาว่างานร้านอ่ะมันมันเอาไปเล่น story ไม่ได้ถ้าจะเล่นก็ไปหาเรื่องอื่นเลยอะไรเงี้ยครับแบบนอกวง
อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาก็ตีพี่ผมคนหนึ่งอ่ะ แล้วเขาก็อุ้มไปนอกวงแล้วก็บอกว่านี่ไงตีนอกวงแล้ว
ฮะ
อะไรชิวๆเนี่ยครับ ประมาณนี้
แล้วมันไม่มีหลักฐานเหรอตอนตีนอกวงอะ ที่เอาตีตีมันเริ่มตีอะตีในวงไม่เหรอแล้วเอาศพไว้นอกวงไม่เหรอ
ฟังฟัง ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
มันแจ้งได้ไม่เหรอแบบนี้
อันนี้ผมน่าน่าจะได้นะผมคิดว่าแต่ถ้าแบบว่าผมคิดว่าถ้าเราอยากเล่นก็ไม่ต้องไปแจ้งเขาไหมหรือไม่รู้แล้วแต่ได้หมดอะ
เออ ก็เฮียแล้วมึงก็แจ้งมันก่อนเลยอันเนี้ยเลื้อนเล่า มันคิดว่ามันทำอะไรก็ได้เหรออันเนี้ยไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้ดิ
หาหม่ำพี่
แต่เราก็น่าจะโดนด้วยนะ
แม็กซิมัม
พี่ลงพี่
โดนด้วยเรื่อง
เตี๋ยวเตี๋ยวเด็กครับ
เพราะว่า เราก็ด่าสวน
ฮะ
พี่ลง
ด่าสวนแล้วผิดกฎตรงไหนอะ
หมายถึงว่า
เราไม่ได้ไป
ห้าม
มันผิด
เราไม่ได้
เขา
ตรง
ไปตีเขาแล้วเอาศพไปข้างนอกไง
กด งัดร้าน
มันมันมันผิดตรงนี้ครับผิดตรงกฎสภาครับที่แบบว่าเล่นหาเรื่องอะไรในพื้นที่งานลานแต่แบบพูดเรื่องกฎประเทศเราไม่ได้ผิด
อ่ะแล้วอ่ะแล้วแล้วแล้วมึงโดนแทงกันข้างนอกไม่เหรอมึงโดนไล่แทงกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ตอนเนี้ยเออแล้วมันมาจากเรื่องไอ้นี่ไม่ใช่เหรองัดร้านไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่มาจาก
ขอรถโลให้หน่อยดิ
เออ
ร้าน
แล้วสรุปใครผิดอ่ะมึงโดนแทงกันอยู่เนี่ยเออ
เลข
ขอคุยกับสภาหน่อยดิ
เราโดนแทงแต่ถ้าเราสวนเราเราก็โดนปรับด้วย
อ่ะแล้วมันมันแทงเรามันไม่โดนปรับเลยเหรอ
ต้องดูว่าเราสวน มันก็โดนปรับเราก็โดนปรับถ้าเราสวนหมายถึง
ผมไม่ได้ตีส่วนนะครับ
ไม่แล้วตอนนี้มันไม่โดนปรับเหรอ
พวกเราไม่มีใคร ตอนนี้โดนทั้งคู่ครับตอนนี้โดนทั้งคู่อยู่
ตอบไปตรงคำถามเลย
ตอนนี้โดนทั้งคู่อยู่ครับ
โดนทั้งคู่
แต่ไม่ได้โดนเรื่องไอ้เรื่องงานร้านครับโดนเรื่องที่ พูดพูดในพื้นที่สภาแบบด่าในพื้นที่สภา
ไม่แล้วไอ้ตอนแทงอ่ะมันแทงเราข้างนอกอะแทงที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ยคือกูถามว่ามันแทงได้ใช่ไหม แล้วทำไมมึงสวนไม่ได้ มึงเข้าใจคำถามไหม
แทงไม่ได้พี่แทงไม่ได้แทงข้างนอกอ่ะที่ไม่ใช่จากในงัดร้านอ่ะ
ไม่ต้องบอกว่ารถกา
งานร้านจบแล้วคือจบอ่ะแต่อันนี้เขามาแทงต่อหลังงัดร้านอ่ะ
กาชาคันหนึ่ง
เออ มึงมีหลักฐานกันไหมกูถาม
รถไว้ประเทศเนี้ย ประเทศนี้ประเทศสะสมรถ
นี่เดี๋ยวต้องถามคนโดนแทงนะพี่ผมไม่แน่ใจแต่เรื่องอุ้มศพอะมีมีคนมีหลักฐานอยู่แต่ต้องรอ
ขอบคุณเป็นโตครับมีซับมาสี่เดือนครับขอบคุณครับ
กวางขาวเดินมา
เจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่ายืนนะครับร่ำรวยทองนะฮะขอบคุณมากครับลาติน้อยลาติ
แต่นี่เขาประกาศปรับสองแก๊งแล้วนะ
ขอบคุณมาก
พี่ลมพี่ลม
ปรับเท่าไหร่อ่ะ
นี่เดี๋ยวพี่
ห้าแสนครับ
ห้าแสนแล้วเขาเราเราจ่ายไปยัง
ที่เราโดนปรับห้าแสน
ไป
เราโดนเนี่ยตอนเนี้ยพี่ด่าด่า
ไทม์เราจ่ายไปยัง
กูบอกมึงแล้ว
เราจ่ายไปยัง
ครับ
ตรงเนี้ยมีใครจ่ายมั้งยัง
น่าจะ
ถ้ายังเดี๋ยวผมจ่ายให้แล้วมีอยู่
เรื่องที่
แล้วเดี๋ยวค่อยมาคืนก็ได้
ต้องจ่ายเลยเหรอ สองวันเนี่ยค่อย ค่อยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยกับสภาสภาครับสภาครับ
ครับ
ถ้าถ้าในเมื่อมันมีเรื่องกันขนาดนี้แล้วมันตีกันไม่ได้เหรอครับ ในเมื่อมันทำ
ตีได้ครับ เรียกคุยได้ครับ แต่ก็ต้องจ่ายค่าปรับเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามีการบัฟในสถานที่
โอเคครับงั้นก็มึงมึงจ่ายไปก่อนนี่เดี๋ยวพี่ไป เอาเงินมาให้ว่ะ
สภาเรียกอะไรครับเรียกอะไร
กระเป๋า
อ่าเอาเป็นโอนหรือ
โอนดีกว่าครับ ผมจะได้บันทึกได้สองหกครับ
ได้ได้ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ห้าแสนครับ
มึงตามมึงตามคนกันมาให้ครบดิมึงตามคนมาให้ครบดิ
โอเคครับ
ถ้าทำถ้ามันทำเลื้อนแบบนี้มันต้องเล่นแม่งเลย
พี่เฉยครับทาง เอส อาร์ เขาจ่ายค่าปรับเรียบร้อยนะครับพี่
ไอ้เราเนี่ยไปตามไปตามคนที่เหลือมา
ขอบคุณสำหรับข่าวสาร
ถามหน่อยครับ ถามไอ้สภาครับถามนี่ครับ สภาถามนี่ครับ
เอาว่าง่าย
คือแล้วถ้ามันมันแทงข้างนอกอย่างเงี้ยเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วผมไม่ได้สวนเนี่ย คือ ใครผิดครับสรุปคือเขาไม่โดนอะไรเลยเหรอครับ มันสามารถแทงได้เลย
ว่าไง แทงที่ไหน หมายถึงอะไรนะ
แทงข้างนอกอะครับข้างนอกอ่ะไปไหนก็มันก็แท
แทงข้างนอกถ้าถ้า
ไปเรื่อยอะ
ถ้าถ้ามีรูปก็ส่งมาดิ มีรูปไหมล่ะ
ไม่ผมอยากผมถามว่ามันมันจะถูกปรับไหมมันผิดไหม
ถูกผิดก็ผิดนี่ไง
เออ
ถ้ามีรูปอ่ะ
มึงมีรูปกันเปล่าไอ้ผู้ที่โดนแทงอ่ะ
มี มีรูปที่ฝั่งเขาโพสต์ทวิตอะพี่เต๋
ไม่ไม่เอาโพสต์ทวิตอย่างเดียวดิเอาเอาตอนที่มึงโดนแทงอะมันแคปได้นี่ มึงก็เอามา
เอสองได้
ดิเออ มึงโดนแทงกันไม่ใช่หรอใครโดนแทงวะทีนี้มึงเงียบกันหมดทำไมอะมึงมีปากกันไหมเนี่ย น้อง
ไม่ผมผมไม่รู้ว่าแบบว่ามันใช้แบบไหนได้บ้างอย่างเช่นถ้าผมตายอย่างนี้ก็ใช้ได้ใช่ไหมหรือว่าไม่ได้
ใช้ได้ปะครับ ถามมาดิใช้ได้ปะถ้าแบบโดนแทงตายไปแล้วอะ
ที่โดนแทงข้างนอกอ่ะ ส่งได้
อะไรนะ
หรือว่าต้องเป็นหลักฐานที่แบบมันง้างมาเลยหรือว่ายังไงครับ
ไม่หลักฐานที่รู้ว่าตายเพราะคนคนนั้นหรือว่าเวลาเขาง้างมาแทงหรือว่าทำท่าแทงอะไรก็ส่งมา เดี๋ยวมันช่วยกันดูเดี๋ยวดูให้
มึงมีเปล่ามึงมีอะไรมึงก็ส่งไปเลยอะ อะไรที่มันเข้าข่ายอะ
ตรงนี้ไม่น่ามี
เข้าข่ายว่าตัวเองโดนฝั่งนั้นแทงอ่ะ
เขาฆ่าผมในร้านแล้วลากออกมาแล้วก็ให้เพื่อนผม
เอออันนั้นมึงก็ส่งไปเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับมันมันมันฆ่ามันฆ่ามันเล่นกันเล่นร้านกันอย่างเงี้ยแล้วมันมาแทงในร้านแล้วมันก็ลากออกไปแล้วบอกว่าเนี่ยไงครับมี story ข้างนอกแล้วไม่ได้แบบมีข้างในอย่างเงี้ยมันคือได้เหรอครับ
ไม่ไม่ได้นะไม่ได้นะ
อันนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
อันนี้คือผมมีหลักฐานด้วยครับมึงส่งเลยทีม
มีหลักฐานก้าวมา
ถามให้
เล่นด้วยกันก่อนไง
แม็กแม็กแม็ก
ไหวปะเนี่ย
ฮัลโหลใครโดนอ่ะส่งหลักฐานให้เขาดิ
ขอไวๆหน่อยเว้ยมึงอย่าทำอะไรมันช้าๆแบบมันกูหงิดว่ะใครที่โดนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะว่าว่าไงพี่
กระตือรือร้นหน่อย
ตอนที่เราโดนตีแล้วเขาลากออกนอกร้านอ่ะ
โอเคไปนึงต้องต้องส่งยังไงวะ
มาสภาดิมาสภาดิ
ต้องเปิด ticket เลยป่ะครับหรือว่าไงครับต้องส่งยังไงครับ
ลุงสิงห์มีวอลยังไงลุงสิงห์
ไม่ส่งมาในให้หาหาทีซีเลยได้ครับ
ขับไปนะ
ให้เอาเบอร์ให้เขาไปดิแล้วเอามารูปไปเช็ค
เบอร์ไอ้นี่ครับหนึ่งเจ็ดหกเก้าหกสี่ครับ
เอ้ยเอาเบอร์เบอร์หนึ่งเจ็ดหกเก้าหกสี่เว้ยหนึ่งเจ็ดหกเก้าหกสี่
นี่คือให้ผมทักไปใช่ไหม
เออทักไปเลยไอ้เฮียมันไม่ได้มันจะมาเล่นอะไรแบบนี้มันไร้สาระพี่มองว่าไร้สาระครับพี่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้
แต่ยังไม่เบสอยู่เลยนะ
ผมส่งไปแล้วครับ
เล่นต้องมีสติ
อ้าวยังไม่ได้อาวุธอีกเหรอ
เออรวบรวมไว้แล้วก็ส่งไปเลยส่งไปให้หมดอ่ะให้เขาไปตรวจสอบกันเอง
ส่งมาเลยครับส่งมาเลยสองเจ็ดหกเก้าหกสี่ครับ
สองเจ็ดหกเก้าหกสี่นะสองเจ็ดหกเก้าหกสี่ส่งให้ถูกนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
งั้นต้องใช้ฉลามอ่ะ
ไอ้เรื่องเล่นน่ะเล่นได้อยู่แล้วครับแต่หมายถึงว่า
ไปกลางเขากวางเขาเดินมา
แต่ก็แต่จะถามว่าคือก่อนจะเล่นน่ะ
มีเล่นบอกมีปากเสียงมาด้วยเหรอ
มีปากเสียงด้วยครับ
มีสติ
ที่ไหนปากเสียงที่ไหน
ตรงนี้เลยเนี่ยลุงเนี่ยฝั่งฝั่งตู้ปลาเลยตรงเนี้ย
ตรงนี้ก็เล่นกันได้นะถ้าถ้าจะเอาเรื่องมาแล้วเราอยู่อ่ะ
เอาอยู่แล้วครับเอาเอาอยู่แล้วแต่ขอเอาตรงนี้ก่อนครับเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ก่อน ขอบคุณโซดาสุดๆ เอ็ม อาร์ ครับดีซับมาสิบแปดเดือนผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่านี้นะครับ
ส่งไว้หมดยัง
ขอบคุณมากครับ
ส่งให้ดูด้วย
ลาตินานกันเป็นนานนะครับลิกาโตะโกเซมัสขอบคุณมากครับแล้วเราบอก
ครับว่าไง
ส่งส่งมาในห้องข้อมูลก็ได้เดี๋ยว
ไม่มา
ก๊อปลิงก์จะดูด้วย
โอเคโอเค
หนึ่งถึงสี่นี่ยังไม่มาใช่ไหมครับ
น่ายังไม่มานะ
กำลังกำลัง
มาเรื่อยๆ
กำลังขับไปก่อนเดี๋ยวค่อยส่งทีแล้วกันนะ
พรุ่งนี้
เออแล้วเหรียญแฟชั่นที่มันเป็นสีใส่ลุงนี่ก็มาพรุ่งนี้เหมือนกันเหรอ
แฟชั่นไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวรอนายกประกาศ
มันเป็น
สี่หกศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ของรถเขาได้มาแต่มันเป็นเหรียญสีม่วงไม่ใช่คนละตัวกับไอ้ที่อยู่ในตู้
ส่งครบยังมึงบอกพี่ด้วยส่งครบยังใครไม่ส่ง
ผมกำลังขับไป
ไม่ใช่กำลังขับไปนี่คืออะไรกูหมายถึงว่ามึงส่งหลักฐานครบหรือยังตอบให้ไหม
อ๋ออันไอไอเบอร์ไอเบอร์นั่นคือเบอร์พี่ตีใช่ไหมหรือเบอร์สภา
เบอร์สภาไม่ใช่เบอร์พี่
เหรอ
ต้องขอเขาเบอร์สภาเบอร์อะไรต้องบอกเขาจะได้ส่งถูก
ไม่ <laughs> ก็ไม่ได้สนใจเลยว่ามันคือแก๊งอะไรเก่า มันจะพีชีพเฮียอะไรปัญญาปัญญาอ่อน ขอแค่ว่ามันอย่าเล่นเลือน อย่าแบบไอ้มันเล่นนอกกฎนอกระเบียบอ่ะ อันนั้นกูไม่ชอบ ไอ้เฮียจะหาเรื่องหรือจะหาอะไรคุยกันได้อยู่แล้ว กูอ่ะได้หมด อยากจะวัดจะเฮียอะไรอ่ะพวกกูเล่นกันได้หมดอยู่แล้ว ไอสัตว์จะมาทิ้งระบงระเบิดเฮียเลยปัญญาอ่อน กูบอกพี่บอกว่าให้มึงตามคนอะอันนี้ครบหรือยังนับคนนี้ ใครได้นับคนนี้มีกี่คนแล้ว
ครบ ครับพี่ผมเช็คจากไอ้ขวามือตรงเนี้ย
โอเค